ใจเย็นใจเย็น
โอ้
<laughs> กูจะขับดีไหมเนี่ย
ใจเย็น
ไม่ส่งสายเลย
อยู่แล้วนะ
นี่ของแท้นี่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 เดี๋ยววัดให้ดูเดี๋ยวให้ดู
อยู่แล้วนะเมื่อกี้เนี่ย
ตัวมันเล็ก
ดู
เอาอยู่ซะ
ถึงกับต้องส่งสายอ่ะ ถึงกับต้องส่งสายอ่ะ
อยู่ซะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเล่นกับไอ้นี่เล่นก่อน
จับช็อคเลยจับช็อคอย่าหมุนอย่าหมุนไม่หมุนไม่หมุนไม่หมุนจับช็อคยกคันขึ้นจับช็อค ยกคันขึ้นฟ้าชี้คันขึ้นฟ้าแล้วจับช็อค ชี้คันขึ้นฟ้าดิงัดปลายคันขึ้นฟ้า แค่นั้นแหละ
โอ้โห
ว่าแล้ว
หนึ่งแล้ว บอกเลยว่ากัดทุกดอก แล้วคันใส่ก็แล้ว โดน โดนปะ อยู่แล้ว อยู่ ไม่ได้วัดไม่วัดเลยนะ ดูไซส์
ไม่ต้องวัดครับให้มันติดเอง ให้มันพยายามกัดจนติดเอง
อ้าวบอกแล้ว อย่าขึ้นเรือได้ก่อน
รอดชีวิต
อย่าเห็นไหมบอกแล้ว รู้แล้วจับไม่โดน
รู้ตัว
เปลี่ยนคันเลยนะ โดนแน่
อะไรวะ อุ้ยโอ้โดน
เอ้า
เอาโดนใช่นั้น ไหวเหยื่อลงน้ำซัดตุบเลย เอาแล้ว
คือกะที่จะไม่ให้ได้ตีเลยใช่ไหม
ดิ้น ปัญหาคือ
เอาช่อน
ชะโด
โอ้จะโดนด้วย
ดิ้นดิ้นอย่างเงี้ยชะโดทั้งนั้นนะ ถ้าช่อนมันจะไม่ดิ้นมันจะอ้าปากหวอมา
ครับ
นี่มันลูกคอกอะไรอยู่ริมตลิ่ง
โอ้